สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันพุธที่ 28 มกราคม 2569 โดยช่อง 24 True 4 U ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนินในช่วงที่ 1 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกาโดยประมาณ ทีมงานกลุ่มพลังใหม่โดยหัวเรือใหญ่คุณสมหมายสกุลเมตตา ก็ช่วยกันประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการล่าสุดดังนี้ครับ คู่ที่ 1 นาโต้เกียรติธงยศ เจอกับเดชณรงค์เกมท่าราม พิกัด 114 ปอนด์ คู่ที่ 2 ชัยมงคลสบุญมีฤทธิ์เจอกับยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสพิกัด 112 ปอนด์ คู่ที่ 3 คู่รองน้องคู่เอกโล่เงินสอสมหมาย เจอกับซื่อสัตย์มานพมวยไทยยิม พิกัด 125 ปอนด์ คู่ที่ 4 คู่เอกประจำวันนี้ครับ ตวงทรัพย์สอสละชีพ เจอกับคฤหาสน์ช.ห้าพยัคฆ์พิกัด 130 ปอนด์เท่ากันครับ ก็เช่นเคยครับ ก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยพลังใหม่ทั้ง 4 คู่ หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก 24 PY ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก 24 PY ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @24PY @24PY จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกันเลยครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่ 1 ครับ นาโต้เกียรติธงยศเจอกับเดชณรงค์เกมหน้าราม พิกัด 114 ปอนด์เท่ากัน มาดูทางด้านมุมแดงครับ นาโต้เกียรติธงยศ หรือว่าเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศ อายุ 25 จากสปปลาว ก็ซ้อมที่เกียรติธงยศนครพนมครับ ส่วนสูง 165 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 55 กิโลกรัมชกมาประมาณ 40 ครั้ง ประเภทไฟเตอร์ เตะขาต่อยหมัดถนัดขวา เปิดเกมบู๊ดุดันขยันออกอาวุธกล้าแลกกล้าลุย แต่ว่าฟอร์มการชกนี้ยังอยู่ในช่วงขาลงครับ 5 ไฟต์หลังชนะ 1 แพ้ 4 3 ครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนเดโชชัย ราชนนท์ที่ศึกเจ้ามวยไทย ชนะคะแนนผาด่านแก้วสำลิดที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ล่าสุดแพ้คะแนนชัยมงคลสบุญมีฤทธิ์ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเดชณรงค์เกมหน้ารามอายุ 20 จากจังหวัดระยอง ส่วนสูง 165 ชกมาประมาณ 40 กว่าไฟต์นะครับ ประเภทฝีมือครบเครื่อง เหลี่ยมจัดจ้านฉลาดรวดเร็ว แต่หายไปนานครับ หายไปประมาณ 3 ปีกว่าๆ ชกไว้ล่าสุดก็ตั้งแต่โน่น 15 สิงหาคมปี 65 ครับ เอาชนะนอกยก 4 วสินชัย สมศักดิ์ก่อสร้างที่ศึกมวยไทยพันธมิตร รูปเกมที่น่าจะเป็นของคู่นี้ นาโต้เกียรติธงยศ อายุ 25 เป็นรุ่นพี่ 5 ปี ประเภทบู๊ดุดันเปิดเกมกล้าแลกกล้าลุย ส่วนน้ำเงินเดชณรงค์เกมหน้าราม ประเภทฝีมือตั้งรับจับทางรอโต้รอบวก ดักเสียบดักแทง ต้นๆนี้น่าจะทำได้ดีกว่า แต่ปลายๆผมมองว่า นาโต้เกียรติธงยศครับจะอาศัยสภาพร่างกายที่ดีกว่าเดินบทเดินเบียด เร่งเครื่องแซงเอาชนะ เดชณรงค์ เกมหน้ารามได้ท้ายๆครับ คู่แรกผมให้แดงนาโต้เกียรติธงยศเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาวครับ ครับต่อไปกันต่อคู่ที่ 2 กันเลยครับชัยมงคลส.บุญมีฤทธิ์เจอกับยอดปัตภีสิงห์จตุรัสพิกัด 112 ปอนด์ มาดูทางด้านมุมแดงครับชัยมงคลส.บุญมีฤทธิ์อายุ 18 จากศรีสะเกษ ก็ซ้อมที่ส.บุญมีฤทธิ์ครับส่วนสูง 163 น้ำหนักปล่อยๆ 55 ชกมาประมาณ 60 ครั้ง ตัวนี้ประเภทไฟเตอร์ได้ฝีมือได้นะครับตั้งรับจับทางได้เตะขวาต่อยขวาได้ซ้ายหน้าดี อาวุธหลากหลายใจเกินร้อยแข็งแกร่งแข็งแรงครับ5ไฟหลังชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 3 ครั้งหลังก็มีชนะคะแนนยอดขุนทัพ J&D พัทลุงที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ เสมอกับเดโชชัยราชานนท์ที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดชนะคะแนนเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศ ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินยอดปัตภีสิงห์จตุรัสอายุ 24 จากนราธิวาสก็ซ้อมที่เอ็นดี้มวยไทยนวมินทร์88 ส่วนสูง 159 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อย 54 ครึ่ง ชกมาประมาณ 80 ครั้งนะครับประเภทฝีมือครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น เตะขาต่อยหมัดถนัดขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงกระดูกดีเก๋าเกม 5 ไฟหลังชนะ 3 แพ้ 2 ครับ 3 ครั้งหลังมีชนะคะแนนเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศที่ศึกเจ้ามวยไทย แพ้คะแนนยอดขุนทัพ J&D พัทลุงที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดเอาชนะคะแนนรักเมืองไทยกลวยในเมืองยิมที่ศึกมวยไทยพันธมิตรครับ สำหรับรูปเกมที่น่าจะเป็นของคู่นี้แดงชัยมงคลส.บุญมีฤทธิ์อายุ 18 เป็นรุ่นน้อง 6 ปีได้สูงได้ลอย เวทไปปล่อยก็มากกว่า 1 โลครับแต่ว่ากระดูกเป็นรองครับ ส่วนน้ำเงินยอดปัตภีสิงห์จตุรัสรุ่นพี่กระดูกดีแต่ว่าเสียเปรียบรูปร่างนะครับ ทั้งคู่นี้ประเภทอาวุธหนักแรงด้วยกันใครพลาดก่อนก็มีโอกาสลงเปได้พอๆกันครับ ส่วนตัวผมมองว่าชัยมงคลส.บุญมีฤทธิ์ครับ จะอาศัยสภาพร่างกาย ปลายที่มั่นคงกว่านะครับจะเบียดเอาชนะรุ่นพี่ยอดปัตภีสิงห์จตุรัสได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้แดงชัยมงคลส.บุญมีฤทธิ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่ 3 คู่รองครับ โล่เงินส.สมหมาย เจอกับซื่อสัตย์มานพมวยไทยยิมพิกัด 125 ปอนด์ โล่เงินสสมหมายหรือว่าโล่เงินดาบรันสารคามอายุ 17 ปีจากอุบลราชธานีครับ ก็ซ้อมที่สสมหมายบางกะปิ ส่วนสูง 165 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 63 กิโลกรัม ชกมาประมาณ100กว่าครั้งนะครับ ประเภทฝีมือครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น เดินเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มรัดฟัดตีบูดุดัน เหลี่ยมเข่าเก๋าเกมกระดูกดี แต่ว่านานๆชกทีครับ ปี 68 นี้ชกไว้แค่ 3 ไฟต์ก็มีชนะคะแนน ศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ชนะคะแนนบุญโชติสบุญมีฤทธิ์ที่วันลุมพินี ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนหนุมานสบุญมีฤทธิ์ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินซื่อสัตย์มานพมวยไทยยิม หรือว่าซื่อสัตย์แปะมินบุรีเดิม อายุ 33 จากจังหวัดพิจิตรครับ ก็ซ้อมที่ มานพมวยไทยยิมจังหวัดเชียงใหม่ครับ ส่วนสูง 168 น้ำหนักปล่อยๆ 60 ชกมาประมาณ 80 ครั้งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดปั๊มรัดฟัดตีบูดุดัน ขยันออกอาวุธปอดใหญ่ปลายแรงเก๋าเกมกระดูกดี 5 ไฟหลังชนะ 3 แพ้ 2 3 ข้างหลังมีแพ้คะแนนขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนที่รายการ RWS ราชดำเนิน ชนะน็อกยก 4 เพชรแสนคมสสมหมายที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ล่าสุดเอาชนะคะแนนโชคปรีชาพีเคแสนชัยที่วันลุมพินีครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นของคู่นี้ แดงโล่เงินสสมหมาย แชมป์ปูนเสือตัวที่ 17 ครับ อายุ 27 เป็นรุ่นน้อง 6 ปี แต่ว่าชกมวยมาเยอะกว่านั่นเองนะครับ เสียเปรียบส่วนสูงนิดๆแต่ว่าเวทปล่อยๆมากกว่า 3 โลครับ ส่วนน้ำเงินซื่อสัตย์มานพยิม รุ่นพี่ได้สูงได้ลอยนิดๆทั้งคู่เคยใช้บริการกันมา 1 ครั้งเมื่อ 8 ปีที่แล้วนะครับปี 61 นะครับ ประมาณนั้นเป็นฝ่ายโล่เงิน เอาชนะน็อกได้ในยกที่ 2 ครับ บัญชีแค้น 8 ปียังไม่สายครับ ทั้งคู่นี่ประเภทอาวุธหนักแรงด้วยกันไฟเตอร์ เจอไฟเตอร์ครับ เก๋าเกมกระดูกดีพอๆกัน สำหรับตัวผมมองว่าระยะนี้ซื่อสัตย์ แม้ว่าอายุจะมากกว่าถึง 33 นะครับ ระยะนี้ร่างกายน่าจะดีกว่านะครับ ไปปลายมั่นคงกว่าครับ น่าจะเบียดเอาชนะโล่เงินสสมหมายแก้มือได้ในที่สุดครับ ผมให้น้ำเงินซื่อสัตย์มานพมวยไทยยิมเป็นมวยรักไม่ชอบระดับ 3 ดาวครับ มาถึงคู่ 4 คู่เอกประจำวันนี้ครับตวงทรัพย์สสละชีพ เจอกับคฤหาสน์ช.5 พยัคฆ์พิกัด 130 ปอนด์ ตวงทรัพย์ ส.สละชีพนะครับ อายุ 27 จากมหาสารคาม ก็ซ้อมที่ ต.อิทธิพร จังหวัดอุดรธานีครับ ส่วนสูง 170 น้ำหนักปล่อยๆ 63 ชกมา 100 กว่าไฟต์ ประเภทฝีมือครบเครื่อง ดักสาดแข้ง เตะขวาต่อยขวา ปล้ำรัดฟัดตี เก๋าเกมกระดูกดี แข็งแกร่งแข็งแรงครับ ปี 68 ชกไว้ 6 ไฟต์ ชนะ 4 แพ้ 2 3 ครั้งหลังก็มีชนะคะแนนพลายพยัคฆ์ ส.สมหมายที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ แพ้คะแนนบุญโชติ ส.บุญมีฤทธิ์ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ล่าสุดเอาชนะน็อกยก 3 เกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรที่ศึกเจ้ามวยไทย เมื่อวันที่ 4 ตุลาคมปี 68 ที่ผ่านมา ก็พักไปประมาณเกือบๆ 4 เดือนครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินคฤหาสน์ ช.5 พยัคฆ์ อายุ 17 ปีจากบุรีรัมย์ ก็ซ้อมที่ ช.5 พยัคฆ์ครับ ส่วนสูง 170 น้ำหนักปล่อยๆ 60 กิโลกรัม ชกมาประมาณ 70 ครั้ง เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น ดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวา เหลี่ยมจัดจ้านฉลาดรวดเร็ว แข็งแกร่งแข็งแรง ปี 68 ชกไว้ 7 ไฟต์ ชนะ 5 แพ้ 2 ครับ ล่าสุด 4 ไฟต์หลังนี่ชนะรวด 3 ครั้งหลังมีชนะคะแนนขุนไกล พีเคแสนชัยนะครับ ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ แล้วก็ชนะคะแนนซินวิโอ ต.ย้ำสวนที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ล่าสุดก็เอาชนะคะแนนเพชรลำพูนหมวดดับลำปางที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นของคู่นี้ แดงตวงทรัพย์ ส.สละชีพ แฝดน้องชูทรัพย์ ส.สละชีพนะครับ อายุ 27 เป็นรุ่นพี่ 10 ปีครับ กระดูกดีกว่าครับ เวทปล่อยๆ ก็มากกว่า 3 โลด้วย ความสูงพอๆ กันนะครับ ส่วนน้ำเงินคฤหาสน์ ช.5 พยัคฆ์หรือว่าไฟแรง สจ.โต้งปราจีน ไฟแรง พีเคแสนชัย ตัวเดียวกันครับ เป็นรุ่นน้องกระดูกเป็นรอง แต่ว่าฟอร์มสดขึ้นมา 4 ไฟต์ล่าสุดชนะรวดอย่างที่บอก คู่นี้ต้องบอกว่าเก๋าเจอสดนะครับ เก๋าเกมอยู่ที่ตวงทรัพย์ ความสดอยู่ที่คฤหาสน์ครับ ประเภทครบเครื่องทั้งคู่ ทรงมวยคล้ายๆ กัน สำหรับตัวผมมองว่า รุ่นพี่ตวงทรัพย์ ส.สละชีพครับ จะอาศัยกระดูกมวย หัวจิตหัวใจที่มั่นคงกว่า จะเบียดเอาชนะคฤหาสน์ ช.5 พยัคฆ์ได้ท้ายๆ ครับ คู่นี้ผมให้แดงตวงทรัพย์ ส.สละชีพเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาวครับ ครับ ก็จบทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยพลังใหม่ทั้ง 4 คู่นะครับ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบ หมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำสินค้าอุปกรณ์กีฬามวยไทยครบวงจรครับ ซึ่งทาง YouTube ร่วมมือกับแอป Shopee ให้บริการสินค้ามาตรฐานราคาย่อมเยา นักมวยท่านไหน หัวหน้าค่ายทีมไหนสนใจก็ลองเข้าไปเลือกชมเลือกซื้อได้ตามลิงก์ที่วางไว้ข้างล่างนี้นะครับ ครับก็มาดูสรุปมวยรักมวยชอบศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันพุธที่ 28 มกราคมปี 69 นี้ครับ คู่ที่ 1 ผมให้แดงนาโต้เกียรติธงยศเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาว หัวจิตหัวใจได้ปลายมั่นคงครับ คู่ที่ 2 ก็ให้แดงชัยมงคลสบุญมีฤทธิ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาว สดบทเก๋าเอาอยู่ คู่ที่ 3 ให้น้ำเงิน ซื่อสัตย์มานพมวยไทยยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาว สภาพร่างกายปลายมั่นคงกว่าครับ คู่ที่ 4 ให้แดงตวงทรัพย์สอสละชีพเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาว กระดูกมวยเก๋าเอาอยู่ครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ถ้าเห็นด้วยก็ตามกันไปครับ แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ